สวัสดีครับผม konggun Gaming ในวิดีโอนี้เรากลับมาดูการอัปเดตตัวละครของเกม Dragonball Sparking Zero กันอีกครั้งนะ ในทีม Saiyan and Namek Saga หรือตัวละครในภาค Dragonball Z ในช่วงภาคที่ชาวไซย่าบุกโลก และพวกเวจิต้าและราดิสพี่ชายของโมกุลมาบุกโลกจนถึงภาคที่ต่อสู้กับฟรีเซอร์ในดาวดาเมกก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเดาๆกันได้แล้วว่ามันจะมีตัวละครอะไรกันบ้างที่รวมกันถึง 15 ร่างกันเลยทีเดียว ในตัวอย่างและฉากการต่อสู้ทั้งหมดน่าจะมาจากโหมดเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับเพราะเท่าจากที่ดูการเปิดเผยตัวละครและฉากต่อสู้ก็คุ้นเคยกันอยู่นะใครที่ดู dragonball กันมาก็น่าจะเดากันได้ไม่ยากครับมาดูกันกับตัวละครแรกกันเลยดีกว่าไซบาแมนเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์สีเขียวที่เติบโตจากเมล็ดที่ปลูกลงในดินหัวเมล็ดจะถูกเก็บรักษาในของเหลวพิเศษก่อนที่จะถูกใช้งานโดยชาวไซย่าหรือพวกเบจิต้าที่มาบุกโลกนั่นแหละที่ไซบาแมนก็ตบพวกพระเอกลงกันไปนอนเป็นผักกันเลยทีเดียวอย่างมีมอย่างฉาที่ทุกคนได้เห็นกันบ่อยๆ เจ้าสื่อที่ในช่วงแรกๆในภาค dragonball ดูเหมือนจะโหดและภาคหลังๆก็แทบไม่มีบทอะไรเลยแถมระเบิดตัวเองตายฟรีอีกน่าสงสารจริงๆนะบทก็น้อยแถมยังมาตายฟรีอีกเจ้าสื่อเอ้ย คุยหนึ่งในนักรบของกองทัพฟรีเซอร์ที่ตอนก่อนคุยนั้นเคยมีพลังมากกว่าเบจิต้าในช่วงหลายปีที่เขาทำงานภายใต้ฟรีเซอร์และในภาคดาวนาเมกก็โดนเบจิต้าตบร่วงไปในที่สุดครับโดโดเรียหนึ่งในสมาชิกหน่วยรบพิเศษแก๊งกีนิวของฟรีเซอร์ซาบอนสมาชิกแก๊งกีนิวอีกเช่นกันที่จะมีด้วยกัน2ร่างและร่างที่2ก็คือซูเปอร์ซาบอนกูโดสมาชิกแก๊งกีนิวอีกเช่นกันที่ในตัวอย่างนี้มากันครบแก๊งเลยล่ะและสมาชิกที่เหลือก็มีลิคูมและสมาชิกคนสุดท้ายจะเป็นใครไม่ได้นอกจากหัวหน้าแก๊งกีนิวก็คือกีนิวนั่นเองที่โลภมากอยากได้ร่างของโกคูสุดท้ายก็กลายเป็นกบไปในที่สุดในการ์ตูนนะครับเมลนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของชาวนาเมกเขาเป็นนักรบที่มีฝีมือและเป็นผู้ช่วยอาวุโสสูงสุดของชาวดาเมกที่มีบทบาทสำคัญในช่วงของฟรีเซอร์ครับและสุดท้ายฟรีเซอร์ในตัวอย่างนี้มาครบทุกร่างเลยตั้งแต่ร่าง First Form ร่างแรก
Me with such paltry power!
Second Form ร่างที่ตัวใหญ่ขึ้นมานิดหน่อย
More fearsome than before. Oh, well, excuse me.
Prepare yourself and behold.
Third Form ร่างที่ผมไม่ชอบเลยเพราะว่าหน้าตามันเหมือนเอเลี่ยนและหน้าตาทุเรศมากเลยครับ
I have no intention of allowing even a single
Fourth Form เป็นร่างที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีและคุ้นเคยกันมากที่สุดและร่างสุดท้ายอย่าง Full Power ที่จะคล้ายกับร่าง Fourth Form แต่จะตัวโตและมีพลังมากขึ้นและพลังเยอะที่สุดถ้าไม่นับร่างโกในภาค Dragonball Super นะร่าง Full Power ของฟรีเซอร์ในการต่อสู้กับโกคูในร่างซูเปอร์ไซย่าครั้งแรกผมยังจำได้อยู่เลยว่า3นาทีที่ดาวนาเมกมันจะแตกมันกินเวลาไป 10-20 ตอนได้เลยมั้งมันโคตรจะนานเลยแล้วตอนที่เราดูกันตอนเด็กๆมันมาอาทิตย์ละตอนเท่านั้นนะมันไม่สามารถดูแบบเหมือนในตอนนี้ได้รวดเดียวจบยืนเบ่งพลังแล้วยืนเบ่งพลังอีกยืนมองหน้ากันกินเวลาไปกว่าครึ่งตอนต่อยกันแป๊บเดียวจบตอนแล้วแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งฉากการต่อสู้ที่สนุกที่สุดในการ์ตูนอนิเมะสมัยนั้นเลยนะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดเผยตัวละครทั้งหมด 15 ร่างแล้วกันไม่เอาเป็นตัวนะเพราะว่ามีหลายร่างเหลือเกินตัวละครทั้งหมดนี้ก็จะมีประมาณ 165-166 ตัวเท่าที่ผมนับมานะและจะเหลือแค่ 69 ร่างที่ยังไม่เปิดเผยมาเพราะว่าตัวละครหลักๆน่าจะเปิดเผยมาเกือบหมดแล้วที่เหลือผมก็คิดว่าน่าจะเป็นร่างต่างๆของตัวละครอื่นๆนั่นแหละตัวเกมจะเปิดให้เล่นกันในวันที่ 11 ตุลาคมที่จะถึงนี้ทาง PlayStation 5 Xbox Series X และ S และ PC ทาง Steam ใครที่ Pre-order ในรูปแบบดิจิตอลก็สามารถเล่นเกมก่อนวันเปิดตัวได้ 3 วันหรือประมาณวันที่ 8 ก็น่าจะสามารถเข้าเล่นกันได้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะเข้ามาพูดคุยและติชมกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากให้ทำคลิปไหนคอนเทนต์ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ